ฝรั่งเห็นเที่ยวศาสตร์เห็นอันนี้ก็อดใจบ่ได้นะครับเนาะ ก็ถ่ายรูปยกใหญ่เลยครับ เห็นบ่พี่น้อง อู้ ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ เห็นบ่ อ่า ตุต่อแถวกันเลยพี่น้องเพื่อจะปั่นเรือเป็ดนะครับ สำบายดี สวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์อยู่ที่สวนลุม คือเก่าคือเดิมนะครับผม กลับมาถ่ายบรรยากาศ สวนลุมนะครับผม บรรยากาศ โอ้โห พี่น้อง ดีมากเลยวันนี้มีลมชมวิวด้วยนะครับผม เห็นบ่พี่น้อง ว้าย พี่น้องครับผม เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์จะพาเดินรอบๆนะครับผมว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับผม ไปพี่น้องรับชมเลยครับผม เห็นบ่พี่น้อง สวนลุมนะครับ มีตึกนะครับ สวยงามมากๆครับผม โอ้ รอบๆจะมีต้นไม้นะครับ ไปพี่น้องรับชมเลยครับผม พี่น้องเห็นบ่ เห็นกาตัวใหญ่ดีพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้โห นี่กาตัวใหญ่ดีวะ นี่เห็นบ่พี่น้อง กาตัวใหญ่พี่น้อง ผมมันจะกินอีหยังนะครับเนาะ ก็มีนกด้วยครับ ว้าย ไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้ สองตัวครับผม อันนี้ดอก อิลาวดีนะครับเนาะ เห็นว่าดอกขาวสวยงามสีเหลืองครับ โอ้โห พี่น้อง โอ้โห พี่น้อง กำลัง พายเรือเล่นนะครับเนาะ นี่เห็นว่าพี่น้องถ่ายรูปกันนะครับ เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องปลาขอตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย พูนโอ้ยพี่น้อง เนี่ยบาร์ปีเตอร์จะเดินตามนี่นะครับผม ตามฟุตบาท ไอ้กาพี่น้อง นกพิราบ อยู่นำกันได้ครับ ฝั่งนี้ก็จะพากันนั่งเล่นนะครับผม อันนี้จะเป็นต้นมะขามพี่น้องดกดีเนาะ ต้นมะขามนะครับ นี่พี่น้อง ป๊าดดกอะไรนะครับ ก็มีสาวๆถ่ายรูปกันนะครับผมยกใหญ่เลยนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้องจุดกลางจะมี ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นนะครับผม อ๋อพี่น้องครับ โอ้ยกำลังจะขึ้นมาพี่น้องเห็นบ่ ตัวเงินตัวทองพี่น้องอ๋อตัวใหญ่จริงๆครับ ฝรั่งเห็น เที่ยวศาสตร์เห็นอันนี้ก็อดใจบ่ได้นะครับเนาะ ก็ถ่ายรูปยกใหญ่เลยครับ เห็นบ่พี่น้องโอ้ ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ อันนี้นกหยังพี่น้อง งามดีพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องว้าปากแหลมเลยนก นกไก่นาบ่ฮึ อันนี้บาร์ปีเตอร์ก็บ่รู้กันเด้อครับเด้อ นี่พี่น้องพากัน ปั่นเรือเป็ดนะครับนะ นี่เห็นบ่พี่น้อง ไปแล้วครับ โอ้ พากันต่อแถวเลย ไปบาร์ปีเตอร์ก็จะพาเดินชม ด่านนี้เบิ้งพี่น้องพากันต่อแถวกันนะครับนะ โอ้ เห็นบ่ อ่าตัวต่อแถวกันเลยพี่น้องเพื่อจะปั่นเรือเป็ดนะครับ โอ้โหพี่น้อง พากันปั่นออกกำลังกายยาม เว้นๆนะครับเนาะตอนนี้พี่น้อง ต่อแถวกันพี่น้องครับผม ใกล้จะฮอดสงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ยใกล้จะถึงสงกรานต์แล้วก็เริ่ม เริ่มไอ้นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อยู่เมืองไทยนะครับเยอะมากๆเลยครับใกล้จะ ถึงสงกรานต์แล้วเนาะ บ่พี่น้องบ่ให้พื้นสะอาดจั่งใดเนาะมี ผู้ดูแลทำความสะอาดพี่น้องครับ ป๊า เห็นบ่พี่น้อง พากันเต้นหรือเปล่า เมื่อก่อนน่ะ เมื่อก่อนเดินนี้นะพี่น้องเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเต็ม เต็มไปด้วยนักเที่ยวชาวต่างชาติพี่น้องเพราะว่าจะมีดนตรีนะครับผมดนตรีในสวนนี้พี่น้องก็เลยบ่าวปีเตอร์มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ผู้คุมจะมีต้นมะพร้าวนะครับเยอะมากเลยนะครับ เห็นบ่พี่น้องแมว น่ารักมากเลยพากันนอนนี่นะครับ เห็นบ่พี่น้องตัวเงินตัวทอง มันหากินเนาะครับเนาะหากินปลาเนาะ นี่นะครับ สวัสดีครับ โอ้ขึ้นมาสิ ขึ้นมา ตัวใหญ่มากเลยนะครับผมมันแบบหากินปลาเนาะ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง อืม ไป มันก็มุดเข้าไปแล้วพี่น้องครับ เห็นบ่ สิออกไปทางไหนนี่ออกทางพุ่นฮึ โอ้ เห็นบ่พี่น้องเดินนี่กำลังจะปรับปรุงแบบฉีดน้ำทุกอย่างนะครับผมกำลังจะปรับปรุงใหม่นะครับ ส่วนนี้ก็สถานที่ออกกำลังกายนะครับผม จะออกกำลังกายแบบเด็กๆนะครับผมยามแลงครับน่าจะเยอะนะครับผมเห็นบ่พี่น้อง ยามแลงนี่เต็มเลยนะครับผม นี่แถวนี้นะครับ เดินตามเดินหญ้าเนี่ยพี่น้อง สวยแบบเย็นสบายนะครับผม โอ้โห บรรยากาศพี่น้องพากันนั่งลม นั่งร่มชมวิวนะครับ เห็นบ่ อืม เบิ่งบรรยากาศรอบ พากันถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยพี่น้อง บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ